ตอบไปก่อนนะคะ ตอนนี้พี่คั่วเส้นก่อนแป๊บหนึ่ง
ส่งกุหลาบส่งให้ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ ไม่ชอบเสียงแบบนี้เลยอะแต่ว่าก็
ฮะ
อ๋อนี่เราทำอะไรผัดเส้น
ผัดเส้นผัดคั่วไก่ก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ก็ต้องคั่วเส้นให้หอมก่อน
ไอ้ ขอบคุณสำหรับดอกกุหลาบนะคะคุณแอน ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเราจะผัดเส้นก่อนนะฮะ
เขาบอกน่ารักมากเลยแพ็คคู่
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะกินเยอะๆกินเยอะค่ะน้ำหนักขึ้นมา6 โลแล้วนี่พูดจริงๆน้ำหนักขึ้นแล้วพลอยแบบก่อนหน้านี้นี่ผอมมากตอนนี้คือ
ใช่
อ้วนแล้วมีพุงแล้วเดี๋ยวต้องกลับไปออกกำลังกายแล้วต้องเข้าระบบเดิมได้แล้วเพราะว่าช่วงนี้ห่างหายจากการออกกำลังกายไปนาน
อืม
พอร่างกายมันไม่ได้ทำนานมันเริ่มขี้เกียจไงรู้สึกแย่เพราะเมื่อก่อนนี่เข้ายิมแบบอาทิตย์ละ4 ครั้ง ตอนนี้นี่คือแบบ zero ได้แต่เดินออกกำลังกายอย่างเดียวขอบคุณสำหรับของขวัญนะคะ ขอบคุณค่ะเดี๋ยวพลอยจะทานเยอะๆนะคะ <laughs> อ้วนอ้วนจริง อุ้ยนั่ง คือเช็คตัวเองอ้วนยังไงรู้ป่ะ เมื่อนั่งเมื่อไหร่แล้วเราพุงเราย่นนะ <laughs> คือแบบ
เดี๋ยวนี้ใน TikTok ห้ามพูดคำว่าอ้วนป่ะรู้สึก
ห้ามพูดหรอ
ลองถามพอดีถาม
ห้ามพูดอ้วนว่า
คุณผู้ชม
ไม่ ห้ามพูดว่าหรอ พี่มันทำอะไรกินคะ
คั่วไก่
พูดได้ป่ะ
ก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่พูดได้
ก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่
TikTok ไม่ขายก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ พูดได้
เอ
TikTok ไม่ขายไม่เป็นไรก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่จ้า
อนึกว่าพูดไม่ได้ไง
ไม่บางอย่างเขาจะมีทฤษฎีของเขาอยู่ห้ามก็
อุ้ย อ่ะดูนางทำ
กฎชุมชนของเขา
บอกไม่ปักตะกร้าพูดได้ค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ใช่ไหม กฎชุมชน
ไม่มีแล้วอันนี้ใส่อะไรคะ
น้ำมันงาน้ำมันงา
น้ำมันงาเมื่อกี้ผัดเส้นไปกับน้ำมันหมูแล้วก็
น้ำมันงาหน่อยนึง
น้ำมันงาหน่อยนึงใส่พริกไทยด้วยเพื่อให้
คั่วให้หอม
อ๋อคั่วให้หอม กระทะนี่ต้องใช้กระทะอะไรคะมันถึงแบบผัดอร่อย
กระทะเหล็ก
กระทะเหล็กอย่างเงี้ยกระทะแบบนี้เขาเรียกกระทะอะไรอ่ะ
ใช่ กระทะเหล็กอาม่า
กระทะเหล็กอาม่า บ้านเราไม่มีว่ะ
สั่งตรงจากซัวเถา
ตัวเถานี่สรุปมีจริงเหรอ
มีจริงสูตรจะเอ้ามีจริงซัวเถานี่ไม่ใช่เรื่องตลกมีเรื่องจริง
เออ เห็นคนเขาด่ากันว่ามาจากตัวเทาหรือไงแบบเราก็แบบนึกว่า
ไม่ อันนี้เรื่องจริงเรื่องจริงซัวเถานี่คือมีอยู่ในอำเภอตำบลจริงๆเป็นเสี่ยวเสินกู้ชื่อ
บอกเหี่ยวฮะ
จริงๆ
โอเคมาจีนใส่ละ อ่ะ โอ้ยน่ากินแล้ว
อันนี้ต้องผัดให้หอมนะคะเวลาผัดเราต้องผัดให้เส้นมันหอม
อ๋อผัดน้ำมันงาก่อนเออหอมจริงนะ น้ำมันงา
น้ำมันงาพริกไทยหอม
แล้วค่อยใส่ซีอิ๊วดำป่ะ
ไม่ต้องใส่คั่วไก่ไม่ใส่ค่ะเพราะว่าอยู่ในนั้นแล้ว
อ๋อเพราะใส่ในไก่แล้ว อ๋อ
นอกจากเราต้องการปรุงรสเพิ่ม
แต่ถ้าผัดซีอิ๊วคือใส่ซีอิ๊วดำ
อันนี้เราเข้ามาดูใกล้ๆได้นะคะขยับไม้เข้ามาดูใกล้ๆได้
เดี๋ยว เดี๋ยวขยับให้ เห็นไหมอะ
เห็นแล้วนี่ <coughs> อันนี้พี่บอยถอยไปข้างหลังควันสำลัก พี่นุ่นกำลังสำลักลมควันตัวเองอยู่ อันนี้นะคะ ผัดนี่จะต้องให้เส้นมันหอมก่อนนะ เข้ามาดูใกล้ๆนี่ปึ๊บเห็นไหมเห็นไหมควันฉุยอันนี้คือเส้นผัดต้องคั่วให้มันไหม้หอมๆนิดนึงนะคะเสร็จแล้ว ถอยไปข้างหลัง ต่อมาพอคั่วเส้นหอมแล้วนะคะ
ไก่ป่ะ
เอาไก่ลง เอาไก่ลงตรงกลางเลยจ้า ลงไป ลงให้หมดเสร็จแล้วเอาน้ำเปล่าเติมหน่อยน้ำเปล่าเติมในถ้วยนี้นิดเดียวน้ำกินนะคะอยู่นู่นเหยือกนู่น
น้ำปลา
เหยือกมา แล้วเราเบาไฟนะคะจากเบอร์3ให้เป็นเบอร์ 1ใส่มาหน่อยนึง
น้อยไปป่ะ
เบาจะแม่
ใบไฟจากเบอร์3เป็นเบอร์1รู้เรื่อง
คราวนี้คั่วเบาๆคราวนี้เราคั่วเบาๆคั่วไก่เบาๆ
หิวแล้วว่า
เราใส่พริกไทยนิดนึงเพราะเราปรุงไปแล้ว
มีคนบอกว่าทำรายการด้วยกันเลยค่ะ
ใส่น้ำมันงาหน่อยนึงอย่าใส่เยอะมาก
พลอยเป็นคนไม่มีสาระพี่นุ่นนะเขามีสาระ เดี๋ยวนะดูเห็นนางผัดก่อน โอ้น่ากินน่ากินอ่ะ ราดนี้คืออะไร
อันนี้คือน้ำซีอิ๊วถ้าเกิดว่าเราปรุงไว้แล้วเราไม่ชอบเราก็เติมเพิ่ม
อ๋อเติมเพิ่ม
ใช่ไม่คั่วไม่หอมเราก็เติมเพิ่มค่ะ
อันนี้คือซีอิ๊วที่หมักไก่ใช่ไหมน้ำซีอิ๊วที่เหลือ
ไม่คล้ายๆกันคล้ายๆกัน
อ๋อ
บางคนชอบใส่ บางคนใส่ตั้งฉ่ายไหมตั้งฉ่ายใส่ไหมคั่วไก่ใส่ตั้งฉ่ายไหมหรือว่าไม่ใส่บางคนใส่บางคนไม่ใส่ yes or no ใส่กดหนึ่ง ใส่ตั้งฉ่ายป่ะคั่วไก่กดหนึ่ง ใส่ป่ะใส่ไหมใส่
ใช่อ่ะ
ใส่ว่าไป ใส่กดหนึ่งไหนดูดิกดหนึ่งกี่คน
มีคนบอกไม่ใส่ใส่
อ้าวกูใส่ไปแล้วไม่ทันแล้ว
อ๋อทำไม่เป็น มีคนบอกไม่ใส่ค่ะไม่ใส่ค่ะ
อ้าวใส่ไปแล้วไม่ทันแล้ว
ไม่เป็นไร พอจะคิดอยู่
คั่วบ้านตูแล้วกัน
มีคนบอกไม่ใส่ไม่ใส่แต่แล้วต้องไม่ใส่
แล้วใครบอกใส่มาตีมือผัก
บางคนก็บอกว่าใส่ สรุปใส่ไม่ใส่หรือยังไงเนี่ย
ไม่รู้ละใส่ไปละป้าใส่ก่อนละ
พอติดตามครั้งแรกสวัสดีสองคนนะคะสวัสดีค่ะ มีคนบอกว่าใส่ก็จะ หอมหอม
ป้าใส่ก่อนละ
พอติดตามครั้งแรกสวัสดีสองคนนะคะสวัสดีค่ะ มีคนบอกว่าใส่ก็จะหอมหอม
อ๋อใส่ก็จะหอมโอเค
มีคนบอกว่าถ้าเป็นสูตรจีนก็ใส่ค่ะ
โอเค ไม่รู้สูตรอะไร
ตอนนี้กำลังน่ากินมากแล้ว ให้ไปดูใกล้ๆ
อุ้ย
โอ้โห แล้วพลอยทำอะไรกินคะพลอยไม่ทำอะไรพลอยอยู่เฉยๆอะพลอยไม่ทำอาหารมานานแล้ว คือครัวที่บ้านพลอยพร้อมมากเลยแต่ว่าไม่ได้ฝึกทำอาหารมาหลายปีตอนนี้ปกติพลอยทำได้แต่ basic ค่ะกะเพราแกงจืดต้มยำ ก๋วยเตี๋ยว เนื้อ ใส่ผงกะหรี่อะไรประมาณง่ายๆแบบ basic basic ไก่ข้าวหมูก็ทอดไก่กระเทียมอะไรประมาณนี้ผัดผักทั่วไปทำง่ายๆค่ะ แต่ว่าจะไม่เก่งนะพี่นุ่นพี่นุ่นเขาจะเก่งเพราะเขาแบบเรียนมาทางด้านนี้โดยเฉพาะนางมีประสบการณ์เยอะนางฝึกฝีมือทุกวันไงอย่างพลอยไม่ค่อยได้ฝึกไงถ้าเราไม่ได้ฝึกมันก็จะทำไม่เป็นจะทำไม่เก่งอ่ะมันไม่คล่องมืออ่ะ
มันแล้ว
อืม
ไม่จริงๆมันแล้วแต่ครัวใครครัวมันคือครัวพี่ก็จะรู้ว่าไอ้ของนี้หยิบจับตรงไหนส่วนครัวของน้องเขาเขาก็จะรู้ว่าเขาหยิบตรงไหน
อืม คือตอนนี้บ้านใหม่พลอยยังไม่รู้เลยว่าน้ำปลาไปอยู่ไหนอะพลอยงงมากคือเพิ่งย้ายไงของมันก็ยังไม่ครบอะไรอย่างเงี้ยค่ะตอนนี้ก็อย่างที่บอกอะซีกับวินพี่เขียวไว้ก่อนง่ายสุด <laughs> ก็ให้พี่เรียนที่บ้านทำอาหารมาให้ โอ้ใกล้ความเป็นจริงแล้ว
อันนี้เสร็จแล้ว
เข้มแล้วเสร็จแล้วใส่อะไรอีก
เสร็จแล้ว
ละลายน้ำมันหมูนิดนึงเหรอ
ไม่ให้มันแบบว่ามีไม่ติดกระทะแต่จริงๆมันไม่ติดแล้วเราก็แค่ละลายนิดหน่อย
อ๋อ ใส่ผักป่ะ
ฮะ ผักเดี๋ยวไปซอยต้นหอมโรยเอาข้างหน้า
ใช่ปกติเขาจะมีอะไรนะผักกาดหอมรองอยู่ใช่ไหมเตี๋ยวคั่วไก่
ไม่ได้ปลูกแต่กวางตุ้งว่ะ
โอเคไม่เป็นไรเรากินคั่วไก่เปล่าๆ
ลูกค้า request
ใส่ไข่ป่ะ
ไม่มีอารมณ์แจกใส่ป่ะถ้าใส่
คั่วไก่ต้องใส่ไข่ป่ะ
ใส่ไหมถ้าใส่ก็ต่อยทีหลังใส่ป่ะ มา
ใส่มะคั่วไก่
ใส่ป่ะ เอาหยิบไข่มาลูกค้า
พอจำได้ ใส่หรือเปล่าคะแล้วทุกคน
ลูกค้าลูกค้า ลูกค้าเอาไข่มาให้ดิฉันหน่อยลูกค้า
นะ ใส่ค่ะเขาบอกว่าใส่
ลูกค้าไปหยิบไข่ในตู้เย็นมา
เห็นป่ะ
ลูกค้าจะกินก็หยิบไข่จ้า
กี่ฟอง
อ้าวแล้วแต่ลูกค้าเลยลูกค้าจะกินใส่ไข่กี่ฟอง เอามาแล้วน้ำมันได้แล้วลูกค้าเอ้ย มายังแม่
อันนี้ไข่ไก่เบอร์หนึ่งฮะ
เบอร์ไหนก็ได้เด้อเอาเบอร์เอากี่ใบ
สองแล้วกัน
มา ตอกหนึ่ง ใส่ไป มา เสร็จนะคะเดี๋ยวไข่ต้องปรุงรสนิดนึงนะคะเพราะว่าเนี่ยที่พี่ใส่น้ำซอสไว้เพราะว่ามันต้องทำเร็วๆ
โอ้
โอเคแล้วหนูตีไข่ให้แตกค่ะ
ย ทำไมปลายเตาหลิวนี้ร้อนอะ
เพราะว่ามันมาเดี๋ยวแม่ครัวทำเองไม่กลัวไฟมันจะลามขึ้นมาค่ะ เสร็จน้ำมันงาโชะหนึ่งโชะโชะ
โชว์อ่ะ
โซโซเข้าไปเสร็จปุ๊บเราก็ทำอย่างนี้นะคะ ไฟอะค่ะ มันเป็นพอเป็นกระทะจีนปุ๊บเนี่ยมันจะดิ้น เราคั่วให้อันนี้มันไข่มันสุกก่อน พอสุกปุ๊บความหอมที่มันอยู่ตรงขอบกระทะนี่แหละ ที่เราจะต้องเอามันขึ้นไป นี่นะคะ อย่าผัดตอนเละเพราะไม่งั้นเดี๋ยวเละแล้วไม่หอม ให้มันเป็นตัวกันนิดนึง
ดีนะพลอยยังไม่อาบน้ำพลอยรู้ทัน กินเสร็จจะไปอาบน้ำ
เสร็จปุ๊บ
อ่ะ โหไฟ
เดี๋ยวต้นหอมไปเก็บข้างนอกเอา ต้นหอมปลูกอยู่
เธอทำให้หน้าเรานวลมากเลยอ่ะ
นี่
พี่พลอยสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ได้ยังพอแล้ว
รู้สึก
พี่ไทยยังไม่สะใจใช่ไหม
พริกไทยพริกไทยพริกไทย
อ่ะให้อีกรอบให้อีกรอบ1 2 3 1 2 3 1 2 3พอ ยัง
ขอมนต์ดำนิดนึง
มนต์ดำ
รักกูหลงกูรักกูหลงกูอ่ะ
บ้านนี้คือพี่นุ่นนี่ทำอาหารเขาจะไม่ใช้ผงชูรสเลยนะไม่ให้กินเลย น่ากินมากเมนูอะไรคะอ๋อก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ค่ะวันนี้ คิดถึงนะคะน้องพลอยคิดถึงเหมือนกันครับ
คั่วแห้งดีแล้วค่ะจบปิดเลิก
สวยมากเดี๋ยวใช้โชว์ให้ดู
อาจิ้ว โอ้ยโอ้ย บ้านใครฝนจะตกบ้างไหมเนี่ยทำไมมันมืดตะลึดตะตือขนาดนี้
เพราะว่ามันจะมีพายุเข้าไง2-3 วันเนี้ย
เอาเหรอ
อืม
อุ้ยตาย อ่ะ เดี๋ยวพลอยเอาต้มเลือดหมูด้วยเปล่ามีต้มเลือดหมูเอาไหม ต้มเลือดหมูซดน้ำเอาไหม
ได้ ได้ได้ได้
เดี๋ยวตั้งแก๊สก่อน
ก๋วยเตี๋ยวไก่กับต้มเลือดหมู
คือวันนี้นะคะเป็นแบบว่าผู้อพยพและลี้ภัยแล้วเรามีเขาเรียกว่าอะไรอะรายการในตู้เย็นอ่ะหนูตักเลย คือเวลาเรามีอะไรในตู้เย็นใช่ไหมคะเราก็จะเอามา mix and match อย่างที่บอกพี่ทำน้ำซุปไว้ หลายวีคก่อนแล้วก็แช่ freeze ไว้ไอ้ที่เป็นน้ำซุปหมูสับแล้วใส่สาหร่ายทำเป็นน้ำซุปอูมามิเวลาเราจะกินต้มเลือดหมูแทนที่จะต้องมานั่งตั้งต้นใหม่ตั้งแต่ต้นไม่ต้องนะคะทีนี้เราใช้วิธีการคือ
ตักให้หมดเลยป่ะ
ทำมาเลยเอาให้หมดเลยลูกให้หมดเลยเดี๋ยวมันไหม้ เอาให้หมดเลยจ้ะระวังอันนี้ร้อนไหวป่ะ
อืม ไหน
เอาผ้าจับเอา
ไม่เป็นไรได้
ได้ใช่ไหม
ไปเมาเรื่องน้ำซุปต่อเหอะ
<laughs> เขาโชว์เหนือข้างหลังจ้วงใหญ่เลยใช่วันนี้เขาหิววันแล้วก็ตื่นมาแต่เช้าปุ๊บเนี่ยก็คิดว่าเอ๊ะน้องจะกินวันนี้ให้เลือก2เมนูไงระหว่างนางจะกินผัดซีอิ๊วหมูหรือว่าจะกินคั่วไก่ก็ซื้อหมูกับไก่มาทำคล้ายๆกันนั่นแหละแล้วก็เสร็จปุ๊บเราก็ ให้ผู้ประสบภัยเลือกค่ะว่าวันนี้จะรับประทานอะไรดีคะแล้วก็ต้มเลือดหมูเป็นของเรา มาแล
คั่วไก่ค่ะ
้ว คั่วไก่ค่ะ อ่ะไปชิมเอาพริกดองพริกตำมีฮาลาพิโยดองอยู่ในโหลนะเดี๋ยวให้นอยหยิบให้
เออได้
มีพริกดองน้ำส้มหรือจะเอาไอ้พริกตำที่มีอยู่พริกปั่น วันนี้นะคะก็จะบอกว่ามันจะวุ่นวายวุ่นวายนิดนึงนะคะเพราะว่าวันนี้ทำกับข้าวกันอย่างที่บอกต้มเลือดหมูใครที่ไม่กินนะคะมีปัญหาเรื่องเลือดอะไรอย่างเงี้ยพี่แนะนำนะเลือดหมูมีประโยชน์นะคะคือถ้าไม่ชอบตับบอกอีไม่อยากกินตับเลยหนูไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆพี่จะให้ดูว่า เขาเรียกว่าแหล่งประกอบของการที่จะแบบให้เลือดมันมีความอุดมสมบูรณ์นะตำลึงรู้กันอยู่เนาะวิตามินอะไรใช่ไหมตำลึงมีวิตามินอะไรตอบมาสิ ใครเป็น health coach ใครเรียนกับ health coach มากไหนตอบมาที่ตำลึงวิตามินอะไรจ๊ะต้มเลือดหมูได้วิตามินอะไรบ้าง A ถูกต้องคุณตั้มคุณแต้ม
ตำมึงก็วิตามินตีนไง
วิตามิน A ตำลึง
ตำมึง
ไม่ใช่ตำลึงตำลึงตำลึงวิตามิน
ตำ
A
ตำมึงวิตามินตีน
ไม่ใช่แล้วก็มีจริงๆมันมีหลากหลาย nutrient นะคะในตำลึงไม่ได้มีแต่ A อย่างเดียวมีอย่างอื่นตำลืมไม่ได้จ้าเสร็จแล้วทีนี้เราก็มาเอาธาตุเหล็กจากตรงนี้เห็นไหมแค่นี้ตับเหล็กลวกหล่อนต้มใครต้มก็ไม่รู้แต่หล่อนเนี่ยต้มแน่
อร่อย แล้วถ้าคนไม่ชอบกินเครื่องในอ่ะ
คนไม่ชอบกินเครื่องในจริง
อืม
แกงเขียวหวานไก่ใส่เลือดได้ไหม <laughs> เครื่องในคือทำไมไม่ชอบกินกันอ่ะเครื่องในแต่ก่อนก็ไม่ชอบ
บาง ไม่บางคนเขาไม่ชอบเลยนะ
คือถามว่าแต่ก่อนไม่ชอบเครื่องในเลยเป็นคนไม่ชอบเครื่องในแต่ว่าเห็นแก่ปจดของตัวเองฉันจะต้องรักษาประจำเดือนให้มันแบบสวยสดงดงามมีเลือดฝาดนะคะดิฉันก็ต้องกั้นใจกินถามว่าชอบไหมตับไม่ได้ชอบเลยไอ้เลือดหมูเนี่ยชอบเลือดหมูผัดถั่วงอกชอบแล้วก็ชอบพวกแกงเผ็ดใส่เลือดไก่ใส่เลือดเป็ดใส่เลือดหมูพวกนี้ชอบหมดเลยแกงอะไรที่แบบพวกแกงฟักไก่ใส่เลือดอะไรอย่างเงี้ยนะอู้ชอบมากอร่อยมากแต่ว่าพอแบบเป็นเครื่องในแต่ก่อนตับก็ไม่กินแต่ตอนหลังแบบเอาวะไหนๆก็ไหนๆแล้วชีวิตนี้ก็ต้องกินผู้ประสบภัยแพนกล้องไปผู้ประสบภัยไม่ได้สนใจผู้ประสบภัย
หืม
ผู้ประสบภัยฮัลโหล
ว่าไง
ผู้ประสบภัย
เอายังอยู่เหรอ โอเค
ผู้ประสบภัยกินแล้วค่ะ
กำลังชิมอยู่ค่ะ
กำลังชิมปรุงไหมปรุงไหมน้ำตาลน้ำตาล
ถ้าพอใส่พริกแล้วพอใส่พริกแล้วอร่อย
มีพริกเผาพริกเผาพริกเผาพริกแห้งนะคะ
อร่อยอร่อย อร่อย
กินใหญ่เลยค่ะจ้วงค่ะน้องน้อยหิวค่ะแล้วก็เดี๋ยวเราทำต้มเลือดหมูให้น้องซดซุปด้วยนะคะเพราะว่ากินก๋วยเตี๋ยวอย่างเดียวเดี๋ยวติดคอเนาะแห้งๆเป็นกรดไหลย้อนวันนี้แม่ไม่ได้ตอบเลยลูกเอ้ยเหงื่อแบบซกมาก กำลังแบบทำครัวนะคะขออภัยเรื่อง consult แป๊บหนึ่งนะคะแต่วันนี้แบบแนะนำอาหารให้แบบเลี้ยงดูปูเสือผู้ประสบภัยด้านหลังนะคะเราก็จะมีอาหารหลากหลายอย่างที่บอกวันนี้ทำคั่วไก่นะคะแล้วก็มีต้มเลือดหมูต้มเลือดหมูเนี่ยจะใส่จะบอกว่านุ่นเห็นที่เขามีเขาเรียกว่าสาหร่ายทะเลสดอ่ะนุ่นก็เลยเอาไอ้ตัว
อืม
kelp แบบมาใส่ด้วยเพราะว่าสำหรับคนที่เป็นวัยทองนะคะเลือกเมนูอาหารเนี่ยจะมีแนะนำพวกสาหร่ายทะเลสดนะคะถ้าเราไม่มีสาหร่ายแห้งนะคะก็ใส่สาหร่ายสดเนี่ยมันถ้าไปเดินตามห้างเจออย่างเงี้ยแล้ววิธีทำคือต้มน้ำร้อนให้มันเดือดนะคะลวกให้สะอาดเพราะว่าแม้ว่าสาหร่ายจะนำมามันมีประโยชน์อะไรก็จริงแต่ว่าการทำเนี่ยต้องสะอาดสุกแล้วก็บริโภคได้ปลอดภัยนะคะอันนี้สำคัญ
อืมอร่อยเดี๋ยวก่อน
เป็นไงมั่งคะ
อร่อยอร่อย
อร่อยอร่อยนะคะโอเคลูกค้า confirm ว่าอร่อยใช้ได้รอดรอดรอด
ถึงหน้าตามันจะดูเข้มเหมือนผัดซีอิ๊วแต่มันคือคั่วไก่อร่อยมาก
นะคะพี่พลอยกินแล้วบอกอะไรสาหร่ายอบแห้งใส่ได้ค่ะสาหร่ายอบแห้งอันที่เป็นห่อเอาไว้ห่อบิมบิมบับฉันพูดถูกไปบิมบิมบับอะที่มันเป็นข้าวอะไรอะไรบับบับสักอย่างเนี่ยใช่ไหม
บิมบับถูกแล้ว
ที่ ถูกป่ะที่มันห่อสาหร่ายนั่นแหละห่อได้อะที่มันห่อข้าวอะห่อซูชิห่ออะไรก็แล้วแต่นั่นแหละอันนั้นน่ะขอดูพี่พลอยหน่อยพี่พลอยกำลังจ้วงไม่งามไม่งามกำลังกินไม่งามเดี๋ยวนางกลับมา ตอนนี้นางกินอยู่นะคะกำลังแบบกินอยู่พี่พลอยเขาบอกอยากเห็นพี่พลอยกิน นโปะหม่ำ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  good boy good boy เก่งมากเก่งมากนโปะ กำลังกินกำลังกินเอาคิมบับขอบคุณค่ะ
อร่อย อร่อยค่ะ
อร่อยมาก
นี่มือที่สองละ
นโปะกำลังกินอยู่นะคะนโปะกำลังหม่ำหม่ำ
น้องโปะมาหม่ำมือที่สองแล้ววันนี้
นโปะ enjoy มากค่ะพี่นุ่นอธิบายเข้าใจง่ายน่าฟังขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะที่เอ็นดูเราสองพี่น้องนะคะก็อย่างที่บอกถ้าใครสนใจผลิตภัณฑ์พี่พลอยนะคะเข้าไปที่ช่องอะไรนะ
เฮ้ยเดี๋ยวโดนบล็อกก่อน
อ๋อไม่เป็นไรบอกได้เพราะว่ามันเป็นของพี่ติ๊กเหมือนกัน TikTok เหมือนกัน อะไรนะ account พี่พลอยอ่ะ
พูดได้เหรอ
พูดได้ไหม แต่เราไม่มีตะกร้าพี่มีตะกร้าพูดได้ดิแนะนำช่องเฉยๆนี่แนะนำช่อง
อ๋อ
TikTok ของพี่พลอยอ่ะ
เชอร์มัน _official แล้วก็เชอร์บัชมีค่ะ
เชอร์บัสมีพูดไม่ได้ตุก
บอกเฮียไปละ
<laughs> ไม่มีตะกร้าเชอเข้าไปที่เชอร์มาน
ไปละ
underscore คือขีดอะแล้วก็ official นะคะ
อันนั้นช่องพลอยเราจะปักตะกร้าไว้
เอาพูดได้ ในนั้นจะมีของในตะกร้า TikTok นะคะก็ไปจิ้มกดจิ้มกดจิ้มกดกันได้อันนี้ได้
แล้วก็มีช่องเพจ Official ด้วยเข้าไปดูได้เลย
ใช่มันมีเพจ Official ด้วยก็ดูได้เลยนะคะเนี่ยพอเห็นตะกร้าในนี้ไม่มีไปตะกร้าบ้านนู้นออกจากไลฟ์นี้ไปตะกดบ้านนู้นได้นะคะบ้านนู้นบ้านนี้อ่ะต้มเลือดหมูได้แล้วเดือดแล้วพลอยเอาไอ้นี่ไหมอ่ะเอาตับไหม
ไม่เอาแต่เลือดนะตับ
ทำไมผู้หญิงพวกนี้ไม่กินตับเอาเลือดอย่างเดียวโอเค
ไม่ตับพลอยเลือกกินไงถ้าเป็นตับผัดกระเทียมหรือตับผัดต้นหอมอะไรนะตับดอกหอมมาพลอยกินแต่ถ้าตับอย่างอื่นพลอยไม่กินเลือกแค่นี้อ๋อตับบดกิน
ได้ค่ะคุณลูกค้า
มีอะไรวะตับบดตับ
เยอะเยอะผู้ประสบภัยเยอะเยอะ
ผัดดอกหอมตับผัด กระเทียม
แต่ตับในต้มไม่กินเออ
ไม่กินมันเหม็นอ่ะ
เออ เดี๋ยวเอาตำลึงเยอะน้อยลูกค้า สั่งตำลึงเท่าไหร่
มีหนอนปะ
ไม่มีอันนี้ตำลึงเด็ดมาแล้วเลือกแล้วล้างแล้ว
ใช่เด็ดมาแล้วอ่ะแต่ส่วนมากตำลึงชอบมีหนอนเว้ย
ไม่มีอันนี้ไม่มีหนอนกินไปแล้วรอบนึงด้วย ไม่มีอีโมยโจได
พวกควายเกลียด
ไม่มีหนอน
ชัวร์นะไม่ใช่ตักไปหนอนลอยมาเต็มเลยนะ
ชัวร์1,000,000% ตำลึงเจไม่มี ไม่มีไม่มี
พลอยเกลียดมากจริงๆพลอยชอบกินตำลึงนะแต่พลอยไม่ชอบหนอน
ไม่มีหนอนเพราะเมื่อกี้ล้างแล้วเด็ดแล้วไม่มีตอนเด็ดถ้ามันไม่มีหนอนมันก็ไม่มีแล้วจ้า
ไม่มันเป็นหนอนตัวเล็กๆอ่ะ
ไม่มีไม่มีเพราะถ้ามีหนอนนะในถุงมันต้องมีขี้หนอนแล้วใส่ทีเดียวใส่ทีเดียวไปเลยเพราะเดี๋ยวมันสุกไปพร้อมกันเอาแค่นี้ใช่ไหม
โอเคพอละ ใช่พอ
โอเคอ่ะไปอีก
ไม่ชอบหนอน
วิตามินเอนางไม่เอา
ไม่เอาอ่ะ
นะ นาง concern เรื่องขอ
เขาบอกตำลึงมีหนอนปลอดภัยใช่รู้ว่าปลอดภัยแต่พลอยเกลียดหนอนไง
งอันนี้ เอาเลือดกี่ก้อนเอาเลือดกี่ก้อน
พอแล้วสองก้อนพอแล้วเยอะแล้วเยอะแล้วพอแล้ว
เอาสองก้อน เลือดสอง
พอแล้วพอแล้วจ้ะ
โอเคอ่ะใส่ไปสองนะคะลูกค้าโอเค
ขอบคุณครับ
ได้ค่ะเดี๋ยวไปเอาถ้วยมาค่ะลูกค้าลูกค้าเอาถ้วยมาหน่อยใส่ตั้งฉ่ายไหมคะลูกค้า
ไม่ใส่ค่ะ
ไม่ใส่ตั้งฉ่ายโอเคค่ะลูกค้าใส่พริกไทยไหมคะ
อาหารตามสั่งใส่พริกไทยค่ะ
ลูกค้า ใส่เยอะไหมพออีกไหม
พอแล้วพอละ
โอเค
ตักได้เลยใช่ไหม
ใส่เลยตักเลยตัก ไหนแม่ครัวขอชิมหน่อย
อันนี้สาหร่ายใช่
สาหร่ายมีสาหร่ายสดกับสาหร่ายแผ่นใส่ทั้งคู่เลยงั้นแม่ค้าชิมก่อน
อืม
อร่อยวะ
อร่อยจริงอุ้ยร้อนแม่ ร้อนร้อนร้อน พอละ
อ่ะ
เลือดหมูนี่ก้อนมโหฬารมาก
ใช่ เพราะเราทำเองเราก็ต้องใส่เลือดอันใหญ่ๆ
โอ้ย
เอาพริกป่นไหม
จ๋าใจเย็นอย่าเพิ่ง
น้ำต้มพริกป่นพริกตำ
อ่ะโอเค
กับพี่พลอย
ต้มเลือดหมู
ยืนก่อนยืนไว้ก่อนเดี๋ยวมันไม่เห็นหน้ามันไม่จับหน้ามันไม่คบกับเรา
ขอโทษนะ เผ็ด ขอสั่งขี้มูกต่อนะทุกคน
มา เรียบร้อยนะคะ
เรียบร้อยสองเมนูวันนี้
วันนี้สองเมนูเรียบร้อยไปแล้วนะคะ
และนี่คือไอติม
ว้า ไม่ได้เอาออกไม่ได้ลูกเพราะว่านี้มันมีแบรนด์อยู่เดี๋ยวโดน
อ๋อ ไม่ค่อยปิดไง
อ๋อไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวเขาหาว่าเรานั่นเราขายเราเป็นกินอาตะหลิวได้
อ๋อ ไอ้นี่ได้ใช่ไหม อ๋อ
ระวังถ้าในตะกร้ามีต้องบอกว่าซื้อติดตะกร้าเอาใครสอนพี่พลอยหน่อยดิวิธีการพูด TikTok ต้องทำไงบ้าง
ห้ามพูดอะไรที่เราไม่ได้ขาย
ห้ามพูดอะไรที่เราไม่มีด้วยไม่มีในตะกร้าพูดว่าไปซื้อในตะกร้า
ใช่
TikTok ได้
ใช
พูด่ได้ว่าเราไปคุณสามารถไปซื้อนะคะกดสั่งซื้อในตะกร้า TikTok ที่มีทั่วไปตรงไหนก็ไม่รู้แต่ว่ามีอย่างเงี้ยได้
ห้ามพูดถึงที่อื่น
นั่นแหละพี่พลอยไปกินข้าวได้
โอเคค่ะ
พี่พลอยไปกินข้าวได้เดี๋ยวพูดถึงที่อื่นสวย
ก็บอกว่าที่อื่นน่ะ
TikTok อะไร TikTok อ่อนนะ TikToker มือใหม่ใช่ใช่ก็ว่าต้องหัดให้พี่พลอยนะ ต้องหัดให้พี่พลอยเพราะพี่พลอยไม่ค่อยเก่งเรื่องแบบเขาเรียกว่าอะไรไลฟ์สดอะไรอย่างนี้เท่าไหร่อะไรเงี้ยแต่ว่าพี่พลอยก็พัฒนาขึ้นนะคะพี่พลอยแบบว่าสามารถขายของได้คล่องมากพี่พลอยเนี่ยถ้าเกิดไปดูช่องไลฟ์สดพี่พลอยนะเวลาพี่พลอยไลฟ์สดเนี่ยจะแบบเก่งมากเวลาพูดแบบถึงผลิตภัณฑ์ของนางเพราะนางตั้งใจทำมากนางเป็นคนแบบเขาเรียกอะไรเลือกสีเลือกทุกอย่างเองหมดอะไรเงี้ย
อืม แต่เราเป็นคนพูดไม่ค่อยเก่งอะเอาจริง
แต่ว่าก็อย่างที่บอกพูดไม่เก่งแต่รักหมดใจขอบคุณสำหรับของขวัญนะคะเพิ่งมาดูนะคะขอบคุณสำหรับผู้ติดตามขอบคุณสำหรับคนที่มาดูเราทำก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ให้ผู้ประสบภัยนะคะผู้ประสบภัยก็คือน้องดิฉันนั่นเองนะคะกำลังจ้วยอยู่นะคะกำลังโจ้อยู่
ค่ะ อร่อยค่ะอร่อยค่ะ
นะคะแล้วก็ตอนนี้เราขอลาไปดูแลท้องของเราพุงของเราก่อนนะคะอย่าลืมนะคะ ช่วงนี้รักษากายรักษาใจนะคะทำตัวเองให้มีความสุขรักตัวเองนะคะแล้วเรากลับมาเจอกันใหม่กับ Health Coach นุ่นสินิทานะคะวันนี้ Health Coach ลาไปก่อนนะคะขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาดูการทำอาหารของเราสองคนนะคะวันนี้ขอลาไปกินข้าวก่อนขอให้ทุกคนมีมื้อดีๆมื้อที่อร่อยกับครอบครัวนะคะขอให้ทุก